นี่คือผมลูกค้าเสียแล้วมาดัดใหม่ดูด้านข้าง ดูหน้านะคะ สวัสดีค่ะคุณแอน
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างไปทำอะไรมานะ
ก็ ไม่กล้ามาหาพี่โด่งนะคะ ต้องสารภาพเนาะแล้วก็เอ่อไปทำผมมานะคะ
แล้วมันแห้งเสีย
เสร็จแล้วมันก็แห้งเสียนะคะ
แล้วก็ผมร่วงแต่ยังไม่ถึงกับเป็นข่าว
ผมร่วงด้วยคันศีรษะ <laughs> ใช่
ก็เลยไปหาหมอรักษาจนเสร็จ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พักผมหนึ่งปีใช่ไหมคะแล้วกลับมา
อ่าเกือบหนึ่งปีกลับมาหาพี่โด่ง
เป็นไง รอบนี้
สวย
นุ่มถูกใจไหม
ใจ
เห็นไหมคะ
ค่ะ ถูกใจมากค่ะ
ดูสิคะสวยเหมือน personal brand มากโอ้ย happy เอามาดูด้านหลังอีกรอบ เนี่ยคุณใช้หน้าขึ้นไงมันมีน้ำหนักขึ้นนะคะ มีน้ำหนักขึ้น แค่เป่าก็สวยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ คุณแอน
ใช่ค่ะ <laughs>
รู้สึกดีขึ้นเลยไหมว่าผมมันดีขึ้น
รู้สึกดีขึ้นค่ะ
สาวๆที่ผมเสียจากไม่ได้มาก็มาหาเราได้นะคะ
อืม
แก้ไขได้มาหาเราที่โดปารีสขอนแก่นนะคะ บ๊ายบาย
ถูก